หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่แสนอร่อย ด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุน น้ำจิ้มที่กลมกล่อม พร้อมด้วยของทะเลที่สดวันต่อวัน รวมทั้งเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อ นายกรินทร์พล ชัยยาภิบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภากำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อสม. และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขลงพื้นที่ 10 หมู่บ้าน เข้าร่วมโครงการคัดกรองค้นหากลุ่มเสี่ยงโรคสมองเสื่อมในผู้สูงอายุ โดยผ่านกิจกรรมบำบัดและแบบทดสอบคัดกรองกลุ่มเสี่ยง มุ่งหวังประชาชนในพื้นที่ลดภาวะสมองเสื่อม หรืออัลไซเมอร์ ซึ่งพบมากขึ้นเรื่อยๆ ในคนอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป โดยในประเทศไทยมีผู้ป่วยอัลไซเมอร์ไม่ต่ำกว่า 600,000 ราย และมีผู้ป่วยรายใหม่ประมาณ 100,000 รายต่อปี ผู้มีอายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไปจะเป็นอัลไซเมอร์ประมาณ 5-8% และเมื่ออายุ 80 ปีขึ้นไปจะพบประมาณ 50% ดังนั้นปัญหาภาวะสมองเสื่อมในกลุ่มผู้สูงอายุจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องเร่งดำเนินการคัดกรอง เพื่อเตรียมความพร้อมให้รับมือกับโรคได้ โรคสมองเสื่อม หรืออัลไซเมอร์เป็นหนึ่งในโรคที่พบในผู้สูงอายุที่ส่งผลกระทบอย่างมากต่อความคิด พฤติกรรม ความสามารถในการดำเนินชีวิตประจำวัน ทั้งคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุเอง และบุคคลในครอบครัว รวมถึงผู้ที่เข้ามารับหน้าที่ดูแลอีกด้วย ดังนั้นการประเมินภาวะสมองเสื่อม เป็นการค้นหาผู้มีแนวโน้ม หรือความเสี่ยงที่จะมีภาวะสมองเสื่อม โดยแบบทดสอบประเมินความคิดความเข้าใจของผู้ทดสอบว่า มีความผิดปกติทางสมอง หรือมีภาวะสมองเสื่อมหรือไม่ เพื่อช่วยให้ผู้ป่วยได้เข้ารับการบำบัดและรักษาอย่างมีประสิทธิภาพ โครงการตรวจคัดกรองในครั้งนี้ดำเนินการต่อเนื่องมาโดยตลอด โดยการลงพื้นที่ตรวจคัดกรองให้กับผู้สูงอายุทั้ง 10 หมู่บ้าน ที่มีอายุระหว่าง 55 ถึง 85 ปี ซึ่งจัดเป็นกลุ่มเสี่ยงก่อนที่จะมีอาการ ผ่านกิจกรรมบำบัด ให้ตระหนักถึงปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคอัลไซเมอร์ พร้อมทั้งแนะนำวิธีการดูแลรักษาตนเอง และการลดภาระของครอบครัวในการดูแลผู้สูงอายุในพื้นที่เทศบาลเมืองแม่เหียะ ต่อไป สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน